ไปต่อกันที่การสำรวจพื้นที่โครงการขุดลอกแหล่งน้ำนะคะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เขาทำการสำรวจพื้นที่โครงการขุดลอกแหล่งน้ำหนองห้วยชมพู่ หลังพบว่าตื้นเขิน และมีวัชพืชทับถมเป็นจำนวนมากค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาใส ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับนายกองตรีสุพจน์โภคสมบัติ นายอำเภอนาด้วง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่อำเภอนาด้วง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เข้าไปเฮ็ดการสำรวจพื้นที่ค่ะ ตามโครงการขุดลอกแหล่งน้ำหนองห้วยชมพู่ ซึ่งตื้นเขิน และก็มีวัชพืชทับถมเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้นำรถแบ็คโฮค่ะ เขาทำการขุดลอกวัชพืช ขุดลอกเศษหญ้า ใบไม้ กิ่งไม้ จากความลึก หนึ่งจุดสาม เมตร ให้มีความลึก สามจุดห้า เมตรค่ะ นั่นก็เพื่อให้สามารถรองรับและก็กักเก็บปริมาณน้ำได้เป็นจำนวนหลาย เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ซึ่งสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรในช่วงฤดูฝน และก็ยังสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งได้ ซึ่งก็สิสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่บ้านโนนสวาทหมู่ที่สอง ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยได้อย่างยั่งยืนค่ะ